เอ้ยนี่
เออ
อ่ะเลิศ
Palace กับอะไรนะ restroom ใช่ไหม
Palace กับซีเอ้ย restroom ใช่ค่ะ restroom restroom
โอเค อ่ะต่อ auditorium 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 and
คอมพิวเตอร์ โอ้ยตาย
ห้องยิม
ไม่ไม่แป๊บนึงไม่ไม่
gym นะ
ปฏิ
scissor scissor หรือเปล่า
ครูนะครูนะ
เอ้ย calculator เหรอเอ้ย calendar calendar calendar
อะไรกันแน่
calendar calendar ค่ะ calendar
calendar โอเคโอ้ยเอยมันความจำดีไหม
เอถูกต้อง <laughs>
อ่ะต่อเราเหลือเท่าเดิมแล้วนี่
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
computer room
ไอ
กล้องใส่ดินสอ
ไอข้างๆ
อ่ะ case book อันนี้
เคส
case book เป็นลูกบอลนะยังไม่ใช่
ไม่ใช่
ซีเซอร์ซีเซอร์
เฮ้ย
อ่ะ scissor
เฮ้ย scissor กับ case
โอ๊บโอ๊บโอ๊บ
ใส่ดินสอน่ะ
กับอะไร
case case
อ่า pencil case ค่ะ pencil case
pencil case เออ
อ่า pencil case
แล็บ
โอเค next laboratory
ผู้คะ laboratory
ออกมาแล้วนะ ที่ตักทราย laboratory
ครูคะ classroom classroom classroom
น้องว่าไง
classroom
ใช่ไหม ใช่ไหม
classroom หนูจำได้ classroom
classroom อยู่ใช่ classroom
ผู้ค้า swimming pool ให้น้องแอมนะ
อ๋อเหลือ น้อยแล้ว next
สระ น้ำ
swimming pool ให้แอม
ค่ะอ๋อ คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
Computer room
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์
computer room โอ้เก่ง
Computer room
เอาเหลือน้อยแล้ว
เลิศ playground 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 playground
playground
playground Glue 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 glue
and
School school
กาวกาวกาว glue glue glue
room
เอา
โอ้ very good
เลิศ paint brush paint brush paint brush
เห็นบัตร
paintbrush ไก่กุ๊กกุ๊กอยู่ไหน
ไอ้นั่นนะครูคะข้างเทิงสุดอะข้างบนสุดอะข้างบนสุด
เครื่องคิดเลข
เข้าบนสุดอะไรห้องดนตรี
ห้องดนตรี
ห้อง music room music room
Music room
Music room very good
จะถูกไหมเนาะโอ้
แต่
บ่ถูก
ย
เอาเครื่องคิดเลข
Calculator calculator
calculator
อ่ะเลิศอ่ะ paint brush paint brush
เพน บัตร
paintbrush
paint brush paint brush อ่ะเลิศ
very good อ่ะเหลือสองอันแล้วเหลือสอง
stap
แซม
ตัว
staple staple stapler stapler stapler
สแตปเปอร์
stapler stapler
อาร์
Music room music room
Music room
music room.
music room very good and the last.